ย่าย่าไปไอ้ก้องไปพวกกูซีใหญ่พวกกูซีโตพวกกูขอโทษละกันที่ทำให้โมโหพวกกูซีใหญ่พวกกูซีโตพวกกูขอโทษละกันที่ทำตัวโจพวกกูซีใหญ่อ้าว
พวกกูซีโตพวกกูขอโทษแล้วกันที่ทำให้โมโห
อ้าวพวกกูซีใหญ่พวกกูซีโตไอ้ก้องไอ้ก้องไปไปไป
วันนี้พวกกูมาแรป อ่ะมาแรปไก่ แรปไก่ KFC ทีนี้มันโคตรอร่อยดีอ่ะ ทีนี้กูไปเซเว่นเซเว่นมีอะไรมันก็ไม่มีดี อ่ะทีนี้ก็ไปตลาดทีนี้ไม่ไหวแล้วกลับโรงเรียนดีกว่า
ซีใหญ่พวกกูซีโตพวกกูขอโทษละกันที่ทำให้โมโหพวกกูซีใหญ่พวกกูซีโตย่าย่าย่า
เอ้ย
เย่พวกกูรุ่นใหญ่ไม่ใช่รุ่นใหม่ย่าพวกกูชอบกินไก่ไก่ไก่ใครไก่ใครไก่กูไก่ไก่ใครไม่รู้หรือว่าไก่ไอ้ก้องหรือว่าไก่พ่องหรือว่าไก่ของน้องหรือว่าไก่ในซ่อง กูก็ไม่รู้เหมือนกันย่าย่าย่าแต่นั่นไอ้บอมนั่งอยู่นั่นอ่ะไอ้บอมใส่ชุดนอนกูจะไปไถ่กล้อนย่าย่า ย่า ย่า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 แล้วบีดยังไม่จบและกูยังไม่ครบและกูจะตบและกูจะยบยบเย็บยบยบซบ ไอ้ก้องไอ้ก้อง
ทีนี้พวกกูมี iPad อ่ะแล้วกูก็จะแก๊ปแก๊ป อ่ะทีนี้พวกกูเรียกแก๊ปพวกกูก็ นั่งสั่งของมาอ่ะทีนี้พวกกูพาราอ่ะ พาราเซตามอล เอแล้วก็มีแซลมอนด้วย อ่ะทีนี้เรากลับบีดกันพวกกูซีใหญ่พวกกูซี
พวกกูซีโตพวกกูขอโทษละกันที่ทำให้โมโหอ้าว
พวกกูซีใหญ่พวกกูซีโตพวกกูขอโทษแล้วกันที่ทำกูโจอะ
พวกกูซีใหญ่พวกกูซีโตพวกกูขอโทษละกันที่ทำให้โมโห
พวกกูซีใหญ่พวกกูซีโตอ่ะ
โย
เพลง
โยตอนนี้ยังมีไส้กรอกและกูยังไม่ได้กินถ้ากูยังไม่กินเดี๋ยวกูจะบินกูจะบินกูจะบินไปสู่ฟินสู่ฟินอย่าฟินฟินอย่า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  อย่าหลุดอย่าหลุด แล้วตรงนั้นก็มีโค้กเดี๋ยวกูโม้ไอ้กล้องเอ้ยทุเรศสมเพศไอ้เย็ดเค เย็ดเคเย็ดเค
อ่ะเย็ดเคลเย็ดคกอ่ะระวังตกนรกอ่ะทีนี้เราขึ้นสวรรค์ดีกว่าเอ อ่ะ
สวรรค์ชั้นเจ็ดมันไม่เผ็ด
อย่า
มันไม่เย็ดมันไม่เด็ด
ในเด็ด
ไม่เด็ด
ทีนี้กูเจอช้าง ช้างเอราวัณอ่ะ
เอราวัณเอราวัณ
ทีนี้แล้ว เอราวัณจันเพนอ่ะ
พิมเพน
พิมเพน
แล้วตอนนี้ก็มีคนติดโควิดแต่พวกกูยังไม่ติด แล้วพวกกูปิดไม่ให้โควิดเข้ามา
ปิด อ่า
ยาพวกกูมียากันโควิดมันกันมิดชิดกันมิดจิตกันจิมิกันปิดปิดกันกิ๊ดกิ๊ดกุ๊กกักกิ๊กกิ๊ก
กันกิติพลอ่ะอันนี้ไม่ใช่อ่ะอันนี้ไอ้กัน fake news อ่ะอันนี้พวกกูทำอะไรอ่ะพวกกูไม่ได้ผิวปากอ่ะ โยโย ทีนี้เราเจอ เรามีผ้าม่านอยู่อ่ะ ผ้าม่าน มันไม่ได้ล้าน อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่สตาร์ดีเอ พวกกูเดินเซ พวกกูไปทะเล สายสองไปทะเล ตอนนี้อยากกินเล
อ่ะพวกกู
แล้วก็ไม่โซเซแล้วพวกไม่โลเลแล้วกูไม่โยเลแล้วกูไม่เตโมสักโมเซเมโตเซมีโชสักโลเปเป
อ่ะกูหิวข้าวมากเลยอ่ะอันนี้กูก็อยากไปเลยอ่ะ ทีเนี้ย กูก็อยากกินข้าวไง กูหิวกะเพราไข่ดาวอ่ะ กะเพราไข่ดาว มันไม่ขาว อ่ะ
แต่มันคาว
แต่มันขาวเหมือนกัน
ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยตอนนี้พวกกูดมกาวอ่ะ
พวกนี้ก็ อย่า
พวกกูยังเมาอ่ะพวกกูเมาไม่สั่งอ่ะพวกกูก็แรปไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้วไม่ จบแล้วจบแล้วตืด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 จบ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 